เป็นประเด็นในโลกออนไลน์หลังจากที่เพจ Facebook แจ้งข่าวชาวสารคาม ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 800,000 ราย ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า คนจบปริญญาทำงานได้เงินเดือนแค่ 15,000 บาท บางคนเรียนจบไม่สูงแต่ได้เงินเดือน 50,000 บาท มันคือเรื่องจริง และภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยส่วนมากบอกว่าไม่เห็นด้วย ไม่ควรนำมาเปรียบเทียบกัน การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ และแต่ละคนก็มีต้นทุนและโอกาสที่แตกต่างกันไป ขณะที่บางรายก็มองว่าแม้เรียนไม่จบหรือเรียนจบไม่สูง ก็มุ่งมานะทำงานสร้างรายได้สูงๆได้เหมือนกัน ทางนี้ top comment ที่มีผู้กดถูกใจเกินพันครั้ง ก็เป็นข้อความระบุว่า โพสต์ยังไงให้ทัวร์ลง เลิกยุ่งกับชีวิตคนอื่นแล้วเอาตัวเองให้รอด ชีวิตง่ายๆที่มีความสุข ไม่เอาตัวเองไปเทียบกับใคร ไม่เอาใครมาเทียบกับตัวเอง ชีวิตจะมีความสุขกว่าครับ ไม่ดูถูกตัวเองและคนอื่น